สวัสดีค่ะ วันนี้อ้อยจะพาเพื่อนๆไป Shopping ที่ร้านเอเชียนะคะ หรือ Asian shop โดยเนลสันเมืองที่อ้อยอยู่เนี่ยก็จะมีร้าน Asian shop อยู่ด้วยกัน 4 ร้าน ซึ่งอยู่ติดๆกันเลยนะคะ แต่แม่บ้านอย่างเราเนี่ยก็ต้องมีเทคนิคนิดนึงว่าถ้าอยากได้สินค้าบางอย่าง สมมุติว่าปลาร้าต้องไปร้านนี้เท่านั้น ปลาร้ายี่ห้อนี้อร่อยที่สุด โดยที่สินค้าบางอย่างเนี่ยไม่ได้มีทุกร้าน หรือสินค้าบางอย่าง มีทุกร้านแต่ราคาต่างกัน แม่บ้านอย่างเราก็ต้องสืบเสาะสำรวจว่าร้านไหนราคาถูกกว่ากัน เดี๋ยววันนี้พาไปแค่1ร้านเท่านั้น ไปชมกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ นี่นะคะวันนี้เราหยุดกันที่ร้าน Asian Shop ที่เมืองเนลสัน เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆมาดูนะคะว่าอาหารไทยที่อ้อจะซื้อประจำเลยมีอะไรบ้าง นี่ปลาร้ามีหลายยี่ห้อมากเลยนะคะ ชอบยี่ห้อไหนก็เลือกได้เลย แต่ที่อ้อใช้ประจำก็จะมียี่ห้อพี่ไม้นะคะ พี่ไม้ซึ่งยังเหลืออยู่แล้วก็จะมีน้องพร วันนี้มาถอยน้องพรนะคะ ตุนก่อนนะคะ ปลาร้า แล้วก็นี่ผักกาดดองเค็มชอบมาก ก็อันนี้กะทิกล่องค่ะ ยี่ห้ออร่อยดีจากไทยแลนด์ ก็จะตุนไว้เยอะ พอสมควรแต่ก็จะมา Shopping เรื่อยๆค่ะ ตุนกล่องใหญ่ไว้ด้วยเพราะว่าเวลาทำขนมมันใช้เยอะ กล่องใหญ่มันก็จะถูกกว่า มีน้ำจิ้มสุกี้ยี่ห้อพันท้ายนรสิงห์ด้วยนะคะ ซึ่งอยู่ไทยก็จะใช้ยี่ห้อนี้ประจำเลยค่ะ ไปต่อ มะขามเปียกค่ะ เอามะขามเปียกไว้ทำส้มตำทำยำ ทำอาหารได้หลายอย่าง น้ำตาลปี๊บค่ะ ไข่นกกระทา เดี๋ยวเอาให้พี่บัวทำกระเพาะปลาโหอันนี้หน่อไม้ ข้างในมันเป็นแบบหน่อใหญ่ๆ แล้วก็อ่อนมากๆ อันนี้คือกระปุกใหญ่มากเลยนะคะ ขาดเหลืออะไรกันบ้าง มีหลายอย่างเลย มีกระทะ หม้อซึ้ง กระติบข้าว แม้กระทั่งครกกับสากก็มีนะคะ นี่เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูซอสนะคะ มีครบทุกอย่างนะคะร้านนี้ มีครบสินค้าจากไทยนี่เป็นซอสหอยนางรมที่อ้อยใช้ประจำก็ต้องยี่ห้อนี้เลย ตราสามแม่ครัวนะคะ ไม่ใช่สิ ตราแม่ครัว <laughs> พูดผิด นี่มีทุกอย่างถั่วเขียวถั่วเหลืองถั่วแดง น้ำตาลปี๊บน้ำตาลทรายน้ำตาลก้อน โอ้โหพริกแกงยี่ห้อต่างๆ ทั้งแกงเหลืองแกงแดงแกงเขียว โอ้โห นี่เลยผงชูรสนะคะ เสียแต่ว่า เราไม่ได้ทานผงชูรสนั่นเอง เริ่มหนักแล้วนะคะเนี่ย แต่ว่าก็ยังไม่เสร็จนะคะ อันนี้เพิ่งจะมาล็อกที่2เอง กุ้งแห้งปลาแห้ง เห็ดหอม เห็นไหมคะ อยู่ที่นี่ก็มีอาหารคล้ายๆกับที่อยู่ประเทศไทยเลยนะคะ หาซื้อได้ไม่ยากเลย พี่คะกุ้งแห้งหมดแล้วเหรอคะ ตัวใหญ่นะคะ
หมดแล้วครับอาทิตย์หน้ามี
อาทิตย์หน้าเหรอคะ สิ่งที่ขาดไม่ได้ที่กินประจำนะคะ ขนมจีนค่ะ นี่เลย มันจะเป็นแบบแห้งนะคะ แล้วเราก็เอาไปลวกสักประมาณแบบ5นาที ประมาณเนี้ย อร่อยมาก อ้อยจะซื้อยี่ห้อนี้ประจำเลยค่ะ วันนี้ก็จะเอา ตุนขนาดนี้เลย 6ห่อ เพราะว่ากินบ่อยมาก วุ้นเส้น1แผง ดูสิคะ มาทีแบบว่า เอาคุ้มอะ ทั้งข้าวทั้งอะไร โอ้โห ข้าวนี่มาจากหลายประเทศ แต่ว่าข้าวที่มาจากไทยนี่ก็ ขายดีมากๆเลยนะคะที่นี่ ตะกร้าเต็มแล้วนะคะ มาคนเดียวด้วย ขอบคุณค่ะ ต้องให้พี่เขาช่วยยกเลย นี่นะคะ เกี๊ยวซุงเกี๊ยวซ่า ดัมปิ้ง ขนมปัง ขนมจีบซาลาเปา นู่น ทุเรียน ทุเรียนแช่แข็งก็มีนะคะ ก็เคยซื้อไปทำ พี่คะคราวที่แล้วอ่ะ หนูซื้อทุเรียนแช่แข็งไปใช่ไหม หนูทำข้าวเหนียวมะม่วง เอาไม่ <laughs> ซื้อทุเรียนไปทำข้าวเหนียวมะม่วง ทำข้าวเหนียวทุเรียนค่ะ อร่อยมากเลยค่ะ
อร่อยไหมอ่ะ
ใช่ค่ะ เพื่อนบอกอร่อย เป็นเพราะหนูทำอร่อยใช่ไหมคะ
ครับผม ไม่ใช่
<laughs> ไม่ใช่เป็นเพราะทุเรียนนะ
ครับผม คุณทำอร่อย
<laughs> อ๋อ ใช่ใช่ค่ะ โอ้ หนูลืมพริกป่น อยู่ตรงไหนคะ ฝั่งนี้เหรอคะ โอ้ ตามล่าหาพริกป่น พี่เขาบอกว่าพริกป่นอยู่ แถวๆนี้ แถวๆไหนเนาะ พี่เจ้าของร้านเขาเป็นคนเขมรนะคะ แต่ว่าเขาอยู่ที่ประเทศไทยมาก่อน เขาก็เลยพูดภาษาไทยได้ ก็จะเห็นว่าอ้อยพูดภาษาไทยกับพี่เขา พี่คะหนูหาพริกป่นไม่เห็นค่ะ อยู่ตรงไหนอ่ะ
Chili paste เหรอ
Chili powder
Chili powder
over there โอ้ฝั่งนี้เหรอคะ
โอ้
อันไหน
เยอะ
หอมอร่อย
เหมือนกันเหมือนกัน
<laughs> เหมือนกันเหรอ ต้องเป็นอันนี้เนาะ powder อันนี้มัน
อันนี้ไม่ละ
Indian ใช่ไหม
ใช่
อ๋อ
อันนี้ของไทย
อันนี้เหมือนกันไหมคะเนี่ย
เหมือนกันครับผมได้กินเลย
โอ้ โหดูถ้าจะเผ็ดเนาะน่ะ แดงแดง โอ้นี่ ก็ประมาณตีไป150 บาทไทยนะคะ คืออยู่ได้นานมาก เดี๋ยวออยเอา1กระปุกอันนี้ละค่ะ กินหมดนี้ก็แสบซวงเลยนะคะเนี่ย นี่ค่ะ เบนโตะนี่เลยชอบทานมาก นี่เจอมาม่า พี่คะอันนี้เท่าไหร่คะ
8 เหรียญนะ10 ห่อ
One pack for one pack, right?
ครับผม
นี่
10 ห่อ
10ห่อ8เหรียญแต่2 16เนี่ย160 170 บาท มี10ห่อ ก็โอเคสำหรับราคาที่นี่นะ มีภาษาไทยเราต้องเอาอันนี้แหละ ดูนะคะ ถามพี่เขาว่าเห็น paper list หนูไหม หนูกลัวซื้อของไม่ครบ หาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอ เดินหาทั้งร้าน พี่เขาก็ช่วยเดินหาด้วย สรุปแล้วขยุ่มจน <laughs> เป็นก้อนแล้วนะคะ เดี๋ยว checklist นิดนึงเผื่อของขาด น้ำตาลปี๊บไข่นกกระทาปลาร้าผักชีผักกาดดองกะทิเล็กใหญ่ พริกเม็ดพริก โอ้พริกเผา ปลากระป๋องหน่อไม้กระป๋องใหญ่กระป๋องเล็กขนมจีนพริกป่นหอมแดงโอ้ เกือบครบละ พริกเผา chili paste ก็จะเป็นอันนี้นะคะพริกเผา ได้เพิ่มค่ะ อันนี้นะคะที่อ้อยซื้อวันนี้มีแต่ของหนักๆ พี่เขาถามว่าพอแล้วไหม <laughs> พอแล้วเดี๋ยววันหลังคนมาซื้อใหม่ถือไม่ไหว
นี่ อะไรก่อนหมดนะ
เวลาอ้อยมา Shopping ก็จะ พกถุงผ้ามาด้วย แต่วันนี้ถุงไม่พอเพราะซื้อเยอะกว่า ที่ plan พี่เขาก็จะใจดีมีถุงให้ด้วยนะคะร้านนี้ list มาแบบนี้แต่ก็ได้เพิ่มกว่าที่ list มาอีกพอสมควรเลยค่ะ โอเค
โอเค
ทั้งหมดวันนี้ที่เพื่อนๆเห็น <laughs> ได้เลยค่ะ นี่นะคะ2ถุง โหรถจอดไกลด้วย อย่างหนักอ่ะ วันนี้ก็ที่รวม ได้เลยไหมคะ
หมด 100ประมาณ
ประมาณ100เหรียญนะคะ
100 เหรียญประมาณ2,000
ก็ประมาณ 2,200 บาท
ประมาณ2,000
ตอนนี้ประมาณ 22 บาทต่อ 1ลิตร
ครับ 22
จ้ะ Shopping อ่ะสนุกนะคะ แต่เวลาถือไปขึ้นรถเนี่ย จอดรถไกลด้วย ไปแล้วนะคะพี่ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณมากครับครับผม ไหวไหม
ไหวอยู่ค่ะ ขอบคุณมากค่ะบ๊ายบาย
ขอบคุณมากครับ
โอ้ หนักอะนี่นะ ปกติมันจะมีที่ว่างข้างหน้าร้านนี่แหละค่ะ แต่พอดีว่า ตอนที่อ้อยมาถึงอะที่จอดรถเต็มหมดเลย ก็เลยวนไปจอดข้างหลัง มันก็ไม่ได้ไกลมาก แต่พอเราซื้อของเยอะๆเนาะ นี่นะคะก็คือของที่เรา Shopping จากร้าน Asian Shop กันวันนี้นะคะ อันนี้คือคร่าวๆนะคะ เพราะว่าด้วยความที่ร้านเนี่ยห่างจากบ้านเราประมาณ 5 นาที แล้วก็มีประมาณ 4 ร้านด้วยกันในเมืองที่อ้อยอยู่นะ อย่างเช่นขนมจีนนะคะ คือแบบว่า ชอบทานมาก ซื้อวันนี้ก็ 6 ห่อด้วยกัน ซื้อเหมือนแบบเขาจะปิดร้านหนีเราซะอย่างนั้นแหละ โอเคค่ะ ยังไงก็จะขอตัวเก็บของเข้าชั้นเข้าตู้ให้เรียบร้อยก่อนนะคะ รกมากๆ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ฝากกดติดตาม และกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ